เอาไปห้าล้วก็เลยเสียบหลับอีกยังมีมือไม้ไนเนาะทำเมนน้ำลักงน้าเด็กนนอยขี้เลี่พี่น้องเอ,อ้ยสโอ,อนพวกจ้่คนนะทำเวลาเยอะเยอะๆะกนคอยเปิดครับเมนสบายดีเ้อเอ้ยดอไอเล่พนว่าสบายดีดบังเด็กนนอยค่อยปลุกแกอดืด้อๆค่ะ พี่น้องหน้าบานค่อยเด็งหน้อยผมเกี่ยวนะคะในแค้น่นวันสบายดี่นเครนบล็อกคนวันสบายดีอันายุอนณาอเมริกาพี่น้องครับขึ้นขับรถเร็วค่อยเป็นคนลาวบานเกียงผาน,นเมืองพระลานไสแข้งสวนนานคี สบายดีสบายดีบ๊ายเว<า> <c oughs> ลาอุ่นดีมากเลยโบเหินบนหมดสัมผินองหมดกระโบสร้างเดี๋ยวนี้<ไ>อ,อาบน้ำค่ะสบายดีทุกคนเลยจ้าสบายดีอุดอุดเป็นหง <c oughs> บ่ะเม่นไหลคนเป็นหงเนาะหงไหลเนา nope ะ เกล็นพนสบายดีเด้อนอยเด้อแกล็นพนสบายดีเจ้าเด้อนักขนสบายดีดปปโคตรโคตรภันพอ n คไยอ่ัน่ได้ยมาจือจอจ้ออยู่จื้ออยู่สบายดีเอื้อจันทีเจ้าขอบใจหลยๆเด้อที่เข้ามาทักทายเอาเป็นตานาเสียเทสสุขเหต สุนันเพิ่นว่าสบายดีคุณบุญมีค่ะอิงสัก굿มอร์นิ่งพี่น้องไทยครับสบายดีเดอ้อลุงสักเดอ้อขอบใจไล่ไลเดอ้อที่เข้ามาทักทายสบายเดอ้อสาวบ้านสาวบ้านโดนหมอ้อสาวบ้านเชิงเงินใจไล่ไเดอ้อเข้ามาทักทายสบายเด้อแม,ม่น้ำซ้ปน้ำ สบายสบายมีซีเอือนงนำกันส่งคนอยู่เมืองลาวส่งคนอยู่มาอเมริกาไมเปนเเออก้งพามโมเมนเสียงเงินใ้่ไอย่าติ่มเพิินว่าสบายดีสบายดีทุกคนเด้อพวกเจ้า วิสาปตืดตาเด้อครับอาบนำ้ำอาบน้ำไปทำงานยุ่มยุมอยู่เลยนะเ <c oughs> ป็นเลยคุย <c oughs> บุญเห็นแล้วคุยน้องน้งน้อยสิเขียวโบมินสีแดงเลยหัวใจน้องน้อย น้อยบวบอลพูดเจ้คนสิเขียวอน้อยไอเกนพนมาสบายดีเด้อไอเล่ยอมือซุาถูกด้อยไอโบซ่าด้อซาถูกซาซาถูกข้อห้าด้บุไหนมันหลดเที hmm. mm ่ยวทาขออ้งมั สวัสดีค่ะสวัสดีเมยน้ำส้มน้ำหอมจ้าสบายดีจ้าคุณพี่นคนสบายนิดเลยเบิดตาไว้เด้อขอบใจเล่ไล่แค่ขึ้นรถแล้วขับรถปลอดภัยเด้อพี่คนมีขับรถปลอดภัยเด้อไอบุญมีโบย่างเถือ่อนน้องยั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 งบ่ทันยายเด้อพอวานข้าจังบเ่เลียวัะเถื่อนเนาะสบายดีไอบุญมี สบายามด,ด้นไวันด้บองเด้อข้อให้พระเจ้าอวยไอ้บุญมีเพิ่นว่าฟังอยู่เด้อเพิ่นว่าขอบใจเลืยๆเด้อไอ้เด้อยัดนึงช่องเถื่อไปแม่ซันบางเดือนกับบุได้ไปซัมพีนองมัดทักทายสบายดีกันเด้อ สีไี่ยู่ตต่เออ้อยพันวัสบายดีคุณคุณทินาเออ้อยต๊บกลับเด้อลือเฮียกน้องลือเฮียกลือเฮียงน้อง บกกเข้าใจเอ,อคุณสบายดีคุณทินาเป็นว่าสบายดีน้องคุณทินาเป็นมาเป็นไปดีไอเล่พันธวงศ์พันทรงขอบใจจ้าคงให้คุณจันทีค่าขอบใจลายๆยที่เข้ามาเป็นกําลังใจให้ แยติมเพิินว่าสบายดีเมน้ำส้มน้ำหอมโบมาจากเทือโนอนตื่นช่วยพด <laughs> ห้าลุงสักมาซอยเป๋ห้าลุงสักกโนอนเป็นกิ <laughs> ไปปั๊บแล้วมานั่งแนมอยู่หันดนุนเตื้อบเรากำมากโคดตัว <laughs> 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 พี่บุญมีกระทักทายพี่อุดเด้อสวัสดีคุณอุด <laughs> พีน่นครส์นัน่งเป้ากันอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะซินันเพิ่นว่าสบายดีคุณคุณน้อยไปเนาะพิมพ์อ,อ่กมาคอยได้บัดซ่วงบัดซ้ำคอยไก่จีอ่านไปเหียนอ่านไปนกพี่นอ้องมุนเกนสบายดีน้องเกนเอื้อน้อยสบายดีคืนเดอ้อไอเกน,น,นอา ธรรมดาพนก็มานั่งลิ้นน้ำอยู่นี่เลยนนอยบ่สซาเนาะพวดเลี้ยงอายพวดเลี้ยงซี่ศาลาเนี่ยบอกหยุดค่อยิเคียนหน่หัวกับหัวโลดเราไปโซก,กินกาแฟติบังเทือเพราะว่าอายนำะกาแฟห้องประจุเนาะอืม มยุ่งมากันลาเนะนะั่งลิ้นอยู่ในเพินสบายดีทุกคนไคุณยายติม๋มยายติ๋มกระทักทายคุณบุญมีจ้าพี่อุดแวะมาให้กำลังใจครับขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆนะทุกคนในห้องนะคะเพื่นา พีน่นาเพิ่นสบายดีเด้อเซียมขอบคุณม,มากๆนะเนยแจกไล่ๆเด้อที่เขามาทักทายสบายดีเซียมสบายดีทุกคน <c oughs> <c oughs> ว่าห้ผู้อื่นฮะแต่เศร้าเสียแร่งมาหน่อยเม่อแ <c oughs> จสิ่เขี้ยวเนาะเด้อแมน้ำส้มน้ำหอม โอเพิ่นเป็นคนลาวไทยบ้านยังก,ก็สบายดีไอ้แกงพามแกงพามเนี่อก็ยังว่าแกงพามอยู่เป็นสบายดีสาวบ้านแกงผ่านจ้าไออุดเพิ่นว่าสบายดีคุณน้อยคุณเด็กเม่น้ำซุปน้ำห้อมเพิ่นว่าส,สบายดีสาวบ้าน หงสบายดีคุณพี่เป็นแบบเดี๋ยวนี้เป็นหองนอกสนหน้าก็ขึ้นเป็นหน่ายเน้อไออุดเน้อเรอยกะสุดๆได้ย่งกิ่นข้าวขอบใจไล่ๆดิพี่น้องค่อยจะได้ข้อลาลงละเน้อพี่น้อง ขอบอกขอบใจไลยๆเด้อผู้ใดที่เขามาทักทายซัพคาอยู่ดีมีเฮงเด้อทุกคนทุกคนกินอยู่ส่วนอย่างบบไอเอาไปกินอยู่ส่วนอย่างเนาะก็ไปนำเด้อกัเป็นแนวได้กนจะได้ไปในพอไออมนแม่น้ำส้มน้ำหอมมาไปและโบคนว่า สบายดีสบายดีพี่น้องกาดดีที่เมืองไทยโพฝ้นฝ้นตกสิหยเกยนคำพ่นว่าสบายดีเด้อสบายดีเด้อส้มโป้งสบายดีดูหน้า พี่จันทีครับขอบใจไลา่ๆเนาะพี่จันทีขึ้นหกโมงพี่น้องหกโมงห้าเจ็ดโมงครึ่งเนาะห้าก็ขึ้น